ไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นไลฟ์พิเศษเลยเพราะรถในรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น rare item มากๆนะครับ
Yes.
คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับมาครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับสำหรับตัวรถในรุ่นนี้นะครับแน่นอนคือ G-Class นะครับแต่ความพิเศษคือรุ่นนี้คือ G หกสิบสาม AMG นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี แปด สี่พัน Bi-Turbo นะครับให้กำลังแรงม้าถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับและยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดด้วยนะครับคันนี้มีความพิเศษอะไรอีกนอกเหนือจากเครื่องยนต์นะครับคือความสวยงามคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Styling รอบคันเลยนะครับแต่คันนี้ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมให้เป็น เอ เอ็ม จี แบบ Night Package นะครับเพิ่มความดุดันด้วยนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถที่มากขึ้นนะครับและมาในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นเอกลักษณ์ของ G-Class เลยการดีไซน์นะครับมีความที่เป็นคลาสสิกอยู่แต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันระบบไฟหน้านะครับตัวนี้จะให้มาแบบ Multi Beam แอล อี ดี เลยนะครับตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นออปชันพิเศษนะครับเป็นลาย Matte Black นะครับให้ขนาดมาถึง ยี่สิบสอง นิ้วด้วยนะครับให้ความสวยงามมากนะครับพร้อมด้วยคาลิเปอร์เบรกนะครับตัวนี้เป็นสีแดงโลโก้ เอ เอ็ม จี โหต้องบอกว่าดุดันมากๆสำหรับตัว G หกสิบสาม นะครับต้องบอกว่าในตัวรถรุ่นนี้ถ้าจองรถใหม่เนี่ยต้องรอกัน หกถึงเจ็ด เดือนเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับราคารถใหม่ณวันนี้เนี่ยทะลุไป สิบเจ็ด ล้านกว่าแล้วด้วยนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถอยู่นะในรุ่นนี้คันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับสวยงามมากแล้วมาในส่วนของด้านข้างนะครับนอกเหนือจาก part ชุดแต่งที่เป็น Night Package แล้วได้ล้อออปชั่นพิเศษแล้วคันนี้ก็มีการตกแต่งบันไดข้างแบบไฟฟ้านะครับเพิ่มเข้ามาด้วยมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับตัวนี้นี่ครับสวยงามนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัว ด้านข้างนะครับของตัวกระจกเนี่ยก็ให้ระบบความปลอดภัยมาคือระบบ Blind Spot นะครับมาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับการดีไซน์ ใหญ่โตมากนะครับแล้วก็สวยงามนะครับพร้อมด้วยโลโก้ เอ เอ็ม จี แล้วก็นี่ครับ ตัวฝาครอบนะครับของตัวล้ออะไหล่ตัวนี้จะเป็นแบบสแตนเลสด้วยนะครับเปิดมาห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย กว้างขวางใหญ่โตนะครับกระเป๋าเดินทางถุงกอล์ฟใส่ได้เลยนะครับสำหรับตัวรถในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น rare item มากๆเพราะว่าในตลาดเนี่ยไม่ค่อยมีกันนะครับโดยรวมมูลค่าชุดแต่งของคันนี้นะครับมากกว่า สามแสน บาทแน่นอนนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเราสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า สองร้อย คันเลยไปครับผมพาไปดูห้องโดยสารกันต่อ เข้ามาภายในนะครับของห้องโดยสารของ G-Class ด้านหน้าสวยงามมากๆนะครับสตาร์ทรถขึ้นมาหน้าจอเมื่อกี้standby มาเลยว่า เอ เอ็ม จี นี่คือหน้าจอ Wide Screen Cockpit ของรุ่น เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะครับแล้วความสวยงามนะครับ ลองดูที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ เอ เอ็ม จี เราสามารถดูค่า performance ของตัวรถได้หมดเลยนะครับ ในเรื่องของอุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ แรง G ทุกอย่างนะครับ ดูได้หมดเลย แล้วก็หน้าจอในส่วนของหน้าจอ Wide Screen Cockpit ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดเลยพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามสปอร์ตมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ที่ชอบคือปกติแล้ว เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดพวกการขับขี่ Dynamic เนี่ยเราต้องมาปรับที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับพวงมาลัย เอ เอ็ม จี ดีไซน์ใหม่ เราสามารถปรับที่พวงมาลัยได้เลย โหมด Comfort โหมดสปอร์ต พอเป็นโหมด Sport Plus นะครับ ตัวท่อตัวนี้นะครับคือ Sport Exhaust นะครับ เสียงท่อจะมีการเปลี่ยนด้วย นี่ครับ และสำหรับตัวเบาะคู่หน้านะครับ ตัวนี้เลยเป็นทรง เอ เอ็ม จี เลย และตัวหนังเบาะเป็นหนัง Nappa ให้ความนุ่มนวลนะครับ พร้อมด้วยยังสามารถที่จะบันทึก memory ตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งได้ สาม ตำแหน่งด้วยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะมีระบบ Heating Seat ด้วยนะครับ คือเบาะอุ่นนั่นเองนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงคันนี้มาพร้อมด้วยเครื่องเสียง Burmester ด้วยนะครับ แอร์เป็นแบบ ทรี Zone นะครับ คนที่นั่งด้านหลังเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิและความแรงของพัดลมเนี่ยแยกอิสระจากด้านหน้าได้เลยนี่ครับในสิ่งที่ผมชอบ หลังคาตัวนี้นะครับเป็นหลังคา Alcantara ทั้งหมดเลย สวยงามมากนะครับ ให้ความอารมณ์แบบสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับในในดวงใจของใครหลาย ๆ ท่านแน่นอน เพราะว่าด้วยสมรรถนะของการขับขี่หรือการดีไซน์ของตัวรถเนี่ยที่สวยงามเนี่ยนะครับต้องบอกว่าใครมองปุ๊บเนี่ยต้องหลงใหลทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถ จี หกสิบสาม คันนี้อยู่นะครับ สันไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่าด้วยมูลค่าชุดแต่งรอบคันแล้วนะครับ ที่เพิ่มออปชันเข้ามาเนี่ยมูลค่ามากกว่า สามแสน บาทเลย
Yes.
แล้วรถใหม่ณปัจจุบันนี้นะครับราคาเนี่ยน่าจะ สิบเจ็ด ล้านปลายๆไปแล้ว รถในรุ่นนี้แปลกมากครับ ซื้อมาเนี่ยนะครับป้ายแดงเนี่ยราคาไม่ตกแน่นอนนะครับน่าซื้อสะสมซื้อเก็บเนี่ยแน่นอนว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ กับรถ Mercedes-Benz จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เคตั้งไว้เพียง สิบสี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz จี หกสิบสาม Rare Item แบบนี้อยู่ คันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับ กับตัวรถคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เคตั้งเพียง สิบสี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz จี หกสิบสาม อยู่คันนี้ห้ามพลาดนะครับ มาที่ BENZ เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้ สวัสดีครับ